Grab จากบริษัทที่ถูกมองว่าเป็นรองสู่การเข้าตลาดหุ้นระดับโลก NASDAQ จากเงินทุนเริ่มต้นแค่ 800,000 บาท สู่บริษัทที่มีมูลค่าหลายแสนล้านบาท ยูนิคอร์นตัวแรกและซูเปอร์แอปพลิเคชันของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Grab ทำได้อย่างไร นอกจากเทคโนโลยีแล้วหนึ่งในกุญแจที่สำคัญก็คือ Hyper Local หรือว่าความเข้าใจบริบทของท้องถิ่น เมื่อปี 2011 แอนโทนี ถัง แล้วก็ทันหุยหลิง ที่จบปริญญาโทด้านการบริหารธุรกิจมาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้เริ่มธุรกิจด้วยเงินทุน 800,000 บาท จากมหาวิทยาลัย แล้วก็เงินจากนักลงทุน 2 ราย หนึ่งในนั้นก็คือแม่ของแอนโทนีนะครับ แอนโทนีและหุยหลิงเริ่มจากแนวคิดที่จะหาวิธีที่จะทำให้คนมาเลเซีย สามารถใช้แท็กซี่ได้อย่างสะดวกและในราคาย่อมเยา พวกเขาเริ่มจากแอปพลิเคชัน My Taxi จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็น Grab Taxi แล้วก็รีแบรนด์มาเป็น Grab ล่าสุด ตอนที่เริ่มตั้งบริษัท ปัญหาที่แก้ไม่ตกที่ผู้ใช้บริการแท็กซี่ในมาเลเซียต้องเจอ ก็คือการเรียกรถที่ลำบาก เพราะว่าต้องโทรศัพท์ไปที่ศูนย์แท็กซี่ ศูนย์ก็จะโทรไปหาคนขับ กว่าที่รถจะไปรับได้บางครั้งใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมง อุปสรรคแรกคือจะทำให้คนขับรถแท็กซี่ยอมรับการใช้เทคโนโลยีใหม่อย่างไร เพราะว่าเมื่อปี 2011 ยังมีคนขับแท็กซี่ที่ยังไม่มีเงินซื้อสมาร์ทโฟน หรือไม่คนที่มีก็ยังใช้ได้ไม่คล่อง ถ้าเป็นที่อื่นนะครับ ก็อาจจะเก็บกระเป๋ากลับบ้านไปแล้วสำหรับธุรกิจที่ต้องพึ่งการใช้เทคโนโลยีอย่างมาก แต่ว่าไม่ใช่แอนโทนีและหุยหลิง ทีมงานของพวกเขาไปพบกับคนขับแท็กซี่โดยตรงครับ ไม่ว่าจะเป็นที่สนามบิน ศูนย์การค้า แล้วก็ปั๊มน้ำมัน เพื่ออธิบายวิธีการใช้แอป ซึ่งก็ไม่ใช่แค่แอปของ Grab เท่านั้น แต่รวมถึง WhatsApp Google Maps แล้วก็ Viber พวกเขายังใช้เวลาในการร่วมดื่มชากับคนขับแท็กซี่ที่เข้าร่วมโครงการเพื่อฟังความคิดเห็นด้วยทำให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการแก้ปัญหาในเรื่องจูงใจให้คนมาใช้ ความพยายามในการเข้าไปพูดคุยปรึกษาแก้ปัญหาแบบนี้ได้ผลนะครับ เพราะว่าตอนที่เปิดตัวแอปอย่างเป็นทางการ มีคนดาวน์โหลดแอปไม่ต่ำกว่า 11,000 ครั้ง ถึงแม้จะได้คนขับเข้าโครงการ แต่ว่าการจะเอาชนะใจผู้ใช้บริการไม่ใช่เรื่องง่ายครับ คนที่เบื่อกับปัญหาการเรียกแท็กซี่ก็หันมาหาทางเลือกใหม่กันอย่างท่วมท้น ปัญหาที่ตามมาก็คือมีแท็กซี่ไม่พอให้บริการ ก็เลยทำให้เกิดความไม่พอใจแล้วก็ไม่ประทับใจ สิ่งที่ Grab ทำในการแก้ปัญหา คือโทรศัพท์ไปขอโทษ แล้วก็ขอโอกาสแก้ตัวอีกครั้ง ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นกลายเป็นข้อมูลแล้วก็บทเรียนที่ดีที่ได้จากความเห็นของผู้ใช้บริการ ทำให้บริษัทเร่งปรับปรุงแอปพลิเคชันในเวอร์ชันที่ 2 และสามารถทำออกมาได้ไม่กี่เดือนหลังจากเวอร์ชันแรก หลังจากที่ประสบความสำเร็จในมาเลเซีย Grab ก็เริ่มขยายการให้บริการไปประเทศอื่นๆในอาเซียน เนื่องจากวิธีหาคนขับด้วยการไปพูดคุยโดยตรง นั่งกินน้ำชา ได้ผลดีในมาเลเซีย Grab ก็เลยใช้วิธีเดียวกันในประเทศอื่น บทเรียนที่สำคัญที่ Grab ได้ก็คือสิ่งที่ทำได้ผลในประเทศหนึ่ง อาจจะไม่ได้ผลในอีกประเทศนะครับ อย่างในฟิลิปปินส์ผู้บริหารของ Grab ไม่สามารถเข้าถึงบริษัทแท็กซี่ที่นั่นได้ หรือถ้าพูดให้ถูกก็คือ ไม่สามารถที่จะผ่านยามที่ติดอาวุธที่เฝ้าประตูได้ครับ เพราะว่าเจ้าของบริษัทเป็นนายหน้าขายอาวุธสงครามรายใหญ่ที่สุดในภูมิภาค แต่ว่าพอ Grab หาหุ้นส่วนในประเทศนั้นๆได้ สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าหุ้นส่วนสามารถทำให้เข้าถึงบริษัทแท็กซี่ที่จะร่วมโครงการด้วย และนั่นก็ทำให้ Grab เปลี่ยนแนวคิด หันมาให้ความสำคัญกับหุ้นส่วนท้องถิ่นมากขึ้น โดยพยายามที่จะจ้างพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในประเทศนั้นๆ ถ้าหาไม่ได้ก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปตั้งสาขาใหม่ และก็จ้างคนท้องถิ่นในการบริหารโดยเร็วที่สุด เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเหล่านี้คือผู้ที่รู้ความต้องการของผู้บริโภคที่แตกต่างกันในภูมิภาค ซึ่งมีความหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพการจราจร ความเหลื่อมล้ำทางรายได้ และสถานะทางการเงิน แล้วก็ได้กลายเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้ Grab สามารถปรับการให้บริการให้เข้ากับความต้องการในแต่ละที่ เช่นภาษาที่ใช้ในแอป ไปจนถึงทางเลือกในการจ่ายเงิน อย่างเช่นในอินโดนีเซีย Grab ได้เริ่มด้วย Grab Bike นะครับ เนื่องจากผู้ใช้ชอบนั่งรถมอเตอร์ไซค์เพื่อเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดอย่างหนัก หรือว่า Grab Shuttle ในสิงคโปร์ที่รับส่งผู้โดยสารที่อยู่ในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากในราคาที่ถูกลงครับ Grab ทำอย่างไรถึงยืนหนึ่งในภูมิภาคเมื่อมีคู่แข่งอย่าง Uber ซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงและก็มีความน่าเชื่อถือระดับโลก คำตอบก็น่าจะอยู่ที่สิ่งที่เสนอไปข้างต้นนะครับ นั่นก็คือ Hyper Local หรือว่าความเข้าใจบริบทของท้องถิ่น ตอน Uber มาเปิดตลาดในอาเซียนใหม่ๆ เมื่อปี 2013 Uber ได้นำเอามาตรฐานที่ทำอยู่เหมือนกันทั่วโลกมาใช้ นักวิเคราะห์บอกว่ามันเหมือนกับเป็นการ Copy แล้วก็เอามาแปะ ซึ่งไม่เข้ากับสภาพของพื้นที่นะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือการจ่ายเงินที่ Uber ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต โดย Uber ไม่ได้ตระหนักถึงความจริงข้อหนึ่งนะครับว่า ประชากรมากกว่าครึ่งในอาเซียน เข้าไม่ถึงสถาบันการเงิน และก็ชอบที่จะจ่ายเงินสดมากกว่า แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ Grab รู้ดีครับ จึงมีการให้การจ่ายเงินสดได้ตั้งแต่เริ่มเปิดตัวในครั้งแรก ปัญหาการจราจรและความต้องการช่องทางที่หลากหลายในการจ่ายเงิน เป็นลักษณะเฉพาะของภูมิภาคที่ Uber ไม่ได้เตรียมตัวนะครับ ซึ่งภายหลัง Uber ก็ต้องถอยแล้วก็ขายธุรกิจในอาเซียนให้กับ Grab ข้อมูลและก็การปรับหาทางแก้ปัญหาเรื่องความต้องการที่หลากหลายกลับกลายเป็นการสร้างโอกาส แล้วก็ต่อยอดให้กับธุรกิจของ Grab แล้วก็เป็นหนทางนำไปสู่การเป็นซูเปอร์แอปพลิเคชันครับ Grab ได้สร้าง GrabPay ขึ้นมา เพื่อทำให้การจ่ายเงินให้กับคนขับทำได้ง่ายขึ้น โดยคนขับก็จะได้รับเงินในทันทีที่ส่งผู้โดยสารในแต่ละเที่ยวเสร็จทำให้มีเงินไปเติมน้ำมันแล้วก็ไปใช้จ่าย แต่หลังจากนั้น GrabPay ก็ได้ถูกพัฒนาให้กลายเป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-wallet ซึ่งไม่ใช่แค่คนขับนะครับ แต่ผู้ที่ใช้บริการที่โหลดแอป ก็จะสามารถใช้ในการจ่ายเงินออนไลน์ได้ ในการให้บริการจะมีข้อมูลที่กระจัดกระจายเป็นจำนวนมาก Grab ได้รวบรวมข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ครับ เช่น การทำแผนที่ตรอกซอกซอยเล็กๆ ที่มีระยะทางร่วมกันกว่า 10,000 กิโลเมตร ซึ่งสำคัญต่อการเดินทางในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเส้นทางเล็กๆ เหล่านี้มักไม่ปรากฏในซอฟต์แวร์แผนที่ของ Apple หรือว่า Google นะครับ Grab ได้สร้างระบบแผนที่ที่มีชื่อว่าการเดินทางช่วงแรกและช่วงสุดท้ายในระยะ 100 เมตร หรือว่า First and Last 100 meters เพื่อช่วยไรเดอร์ในการหาที่ตั้งของร้านอาหารที่ไปหลบอยู่ในศูนย์การค้า หรือว่าส่งของไปบ้านคนที่อยู่ในแฟลตหรือว่าซอกหลืบในซอยเล็กๆ ได้ครับ ถ้าย้อนกลับไปดูการเติบโตทางธุรกิจของ Grab ที่เริ่มจากบริการเรียกแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันในมาเลเซียเมื่อปี 2012 หลังจากนั้นในปี 2013 ก็ขยายธุรกิจมาที่สิงคโปร์ ไทย แล้วก็ฟิลิปปินส์ มาในปี 2014 ก็เข้าไปที่เวียดนามแล้วก็อินโดนีเซีย และเปิดบริการ Grab Car ในอาเซียน รวมถึง Grab Bike ในเวียดนาม ถัดมาในปี 2015 ก็ได้ไปเปิดบริการ Grab Bike ในอินโดนีเซีย เพื่อแข่งกับ Gojek รวมถึงเริ่มเปิดบริการส่งของนั่นก็คือ Grab Express จากนั้นในปี 2016 ก็เริ่มให้บริการ Grab Pay แล้วก็ Grab Food ในการสั่งแล้วก็ส่งอาหาร รวมถึงได้กลายเป็นสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นตัวแรกของอาเซียน ต่อมาในปี 2017 ก็ได้ขยายธุรกิจเข้าไปในเมียนมาแล้วก็กัมพูชา มาใน 2018 Uber ได้ขายธุรกิจในอาเซียนให้กับ Grab และในปี 2019 ก็คือการถือกำเนิดของ Grab ในฐานะซูเปอร์แอปพลิเคชันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่รวมทุกอย่างไว้ภายในแอปเดียว Grab กำลังจะเริ่มเข้าสู่ธุรกิจ FinTech ด้วยการให้บริการด้านการเงิน เช่นการปล่อยสินเชื่อ ประกันภัย แล้วก็การลงทุน ล่าสุด Grab ได้ใบอนุญาตประกอบกิจการธนาคารดิจิทัลจากสิงคโปร์แล้วนะครับ แล้วก็ได้ตั้งเป้าหมายที่จะเป็นธนาคารเสมือนจริง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยจะเริ่มให้บริการในสิงคโปร์ก่อนในปี 2022 การเข้าสู่ธุรกิจการเงินของ Grab เกิดจากการต่อยอดจากธุรกิจเดิมที่ทำมา โดยหลังจาก Grab ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น บริษัทก็เริ่มเห็นว่ามีคนขับจำนวนมากไม่มีบัญชีธนาคาร นั่นก็ทำให้ฝ่ายการเงินของบริษัทต้องช่วยในการเปิดบัญชีให้กับคนเหล่านี้นะครับ รวมถึงมีการเสนอให้กู้เงินในการซื้อรถ หลังจากที่ทำมาหลายปีก็เลยเกิดคำถามว่า แล้วทำไม Grab ไม่ทำซะเองล่ะ ในช่วงการระบาดของโควิดที่ผ่านมามีร้านอาหารหลายแห่งนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อจาก Grab เป็นจำนวนมาก จนต้องขยายกิจการ แต่ปัญหาก็คือไม่สามารถกู้เงินจากธนาคารได้ เนื่องจากดอกเบี้ยสูง Grab ได้เข้ามาช่วยในการให้กู้เงินดอกเบี้ยต่ำ แล้วก็หักเงินจากรายได้ประจำวันที่ได้จาก Grab หรือว่าคนที่ขับ Grab Car ก็สามารถจะสมัครประกันผ่านแอปของ Grab ซึ่ง Grab ก็จะหักเงินประมาณ 3 บาทจากการขับในแต่ละเที่ยว Grab ได้ทำตามรูปแบบการให้บริการด้านการเงินเหมือนกับในจีน โดยได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์จาก Didi ซึ่งเป็นแอปให้บริการเรียกรถในจีน แล้วก็ Tencent ซึ่งเป็นบริษัทเทคขนาดใหญ่ที่ทั้งคู่ลงทุนใน Grab นะครับ แต่ว่าล่าสุด Didi แล้วก็ Tencent ก็ต้องเจอกับปัญหาจากการคุมเข้มของรัฐบาลจีน ที่ไม่ต้องการให้บริษัทเทคขนาดใหญ่มีอิทธิพลต่อความเป็นอยู่ของคนจีนมากเกินไป ซึ่งบริการด้านธนาคารของ Grab ถึงแม้อาจจะไม่เจอปัญหาเหมือนกับในจีน แต่ก็อาจจะเจออุปสรรคจากผู้คุมกฎที่ต้องการปกป้องพื้นที่ของตัวเอง ในธุรกิจให้บริการเรียกรถรับส่งในตลาดโลก นอกจาก Grab แล้ว ก็มีผู้เล่นที่สำคัญก็คือ Didi Uber แล้วก็ Lyft นะครับ โดยมี Didi เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีผู้ใช้บริการเฉลี่ย 30 ล้านเที่ยวต่อวัน ร้อยละ 90 อยู่ในจีน ขณะที่ Uber ซึ่งเป็นบริษัทของสหรัฐอยู่อันดับที่ 2 มีผู้ใช้บริการวันละ 14 ล้านเที่ยวต่อวัน แล้วก็เหนือกว่า Didi ในแง่เมืองที่ให้บริการ เพราะว่าครอบคลุมเมืองถึง 900 แห่งใน 70 ประเทศทั่วโลก ส่วน Grab มีผู้ใช้แอปเฉลี่ยเดือนละ 25 ล้านบัญชีนะครับ ขณะที่ Lyft ให้บริการเฉพาะในสหรัฐครอบคลุมเมือง 650 แห่ง ทั้ง Uber แล้วก็ Lyft มีบริการรับสั่งอาหารแล้วก็ส่งของ แต่ยังไม่ได้มีความหลากหลายเป็นซูเปอร์แอปเหมือนกับ Grab ขณะที่คู่แข่งคนสำคัญของ Grab ในภูมิภาคก็คือ Gojek นะครับของอินโดนีเซียที่มีผู้ใช้งาน 29 ล้านบัญชี เมื่อต้นปีที่แล้วมีการเจรจาที่จะควบรวมกิจการระหว่าง Grab แล้วก็ Gojek แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ โดยถูกคัดค้านจากผู้ถือหุ้นแล้วก็หน่วยงานที่คุมกฎของรัฐทำให้ล่าสุด Gojek ได้ไปจับมือกับ Tokopedia ภายใต้กลุ่มบริษัทใหม่ที่มีชื่อว่า GoTo ทั้ง Gojek และ Tokopedia ถือเป็นสตาร์ทอัพรายใหญ่ของอินโดนีเซีย โดย Tokopedia เริ่มเมื่อปี 2009 เป็นแพลตฟอร์มตลาดอีคอมเมิร์ซเชื่อมผู้ค้ารายย่อยกับผู้ซื้อ ขณะที่ Gojek เริ่มเมื่อปี 2010 จากแอปเรียกใช้บริการรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง โดยผู้ก่อตั้งบริษัททั้งสองก็คือกลุ่มเพื่อนๆในวัย 20 ปี ที่เห็นการเติบโตของการใช้อินเทอร์เน็ตในอินโดนีเซีย ที่มีประชากรมากที่สุดอันดับ 4 ของโลก ถึงแม้ว่าการเปิดตัวของ Grab ในตลาด NASDAQ ที่ผ่านมาจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะครับ คือราคาตกลงในวันที่เปิดตัว แต่ว่าแอนโทนีถัง CEO ของ Grab เผยว่ายังคงมีความเชื่อมั่นว่านับจากนี้คือเวลาที่ทั่วโลกจะพุ่งความสนใจมายังภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็เชื่อว่าการเข้ามาในตลาดหุ้น NASDAQ ของ Grab จะนำพาโอกาสอีกมากมายมาสู่ภูมิภาคนี้ แต่เครือข่ายที่ครอบคลุมประชากรกว่า 600 ล้านคนในอาเซียน กับการเติบโตของชนชั้นกลาง โครงสร้างประชากรที่มีอายุน้อยและกำลังซื้อที่มากกำลังเป็นที่จับตามองของนักลงทุน คาดว่าธุรกิจสั่งอาหารออนไลน์จะโตขึ้นจาก 360,000 ล้านบาทในปัจจุบัน เป็น 700,000 ล้านบาทในปี 2025 และมูลค่าใช้จ่ายบริการเรียกรถจะเพิ่มขึ้นอีก 3 เท่า เป็นกว่า 530,000 ล้านบาท นักวิเคราะห์ระบุนะครับว่ามีบทเรียนหลายอย่างที่บรรดาบริษัทสตาร์ทอัพควรเรียนรู้จากการเติบโตของ Grab ในอาเซียน นอกจากเรื่องของเทคโนโลยี การขึ้นมาผงาดในอาเซียนที่มีความหลากหลายทางการเมืองไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ หนึ่งในเหตุผลที่ Grab แล้วก็ Gojek ไม่สามารถควบรวมกันได้ก็มาจากการเมืองที่ไม่ต้องการเห็น Grab ที่มีฐานอยู่ในสิงคโปร์ไปมีอำนาจมาครอบ Gojek ที่เป็นความหวังว่าจะเป็นสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นของอินโดนีเซีย การเกิดขึ้นของสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นในภูมิภาคมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น แล้วก็มาพร้อมกับความท้าทาย เช่นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็การขาดแคลนบุคลากรที่มีความสามารถ จากรายงานที่ Google ทำร่วมกับ Temasek แล้วก็ Bain & Co ในปีนี้ คาดการณ์นะครับว่าเศรษฐกิจดิจิทัลของอาเซียน จะมีมูลค่ากว่า 30 ล้านล้านบาทในปี 2030 ส่วนมากมาจาก e-commerce ซึ่งก็จะมาพร้อมกับหีบห่อแล้วก็ขยะที่มีมากขึ้นในการจัดส่งของ นอกจากนั้น carbon footprint ที่เกิดจากการบริการเรียกรถรับส่งก็จะเพิ่มขึ้น สวนทางกับแนวโน้มที่ทั่วโลกต้องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก นอกจากนั้นการจัดเก็บข้อมูลมหาศาลก็ถือว่าเป็นการใช้พลังงานที่มาก จากรายงานของบริษัทที่ปรึกษาด้านการบริหาร Korn Ferry ระบุเอาไว้นะครับว่า ในการเปลี่ยนโฉมด้านดิจิทัลในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกภายในปี 2030 ต้องการผู้มีความสามารถเรื่องเทคโนโลยีมากถึง 47 ล้านคน ท่ามกลางคำถามว่าแล้วจะไปหามาจากที่ไหน ขณะที่บริษัท SME และบริษัทผู้ผลิตดั้งเดิมกำลังปรับเปลี่ยนการดำเนินงานเพื่อเข้าสู่ยุคดิจิทัล ก็ต้องไปแข่งแย่งคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้กับบรรดาบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ การผลิตบุคลากรให้ทันความต้องการจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนทัศนคติครั้งใหญ่ของทั้งนักการเมือง ผู้บริหารบริษัท และก็สถาบันการศึกษา สิ่งที่ท้าทายต่อจากนี้ก็คือการปรับเปลี่ยนนโยบายการส่งเสริม การเปิดกว้าง และกรอบการทำงานที่มีเหตุและผลในการส่งผ่านข้อมูลข้ามแดนของแต่ละประเทศ ที่จะมีส่วนสำคัญที่จะชี้ว่าจะมีบริษัทอย่าง Grab เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในอาเซียนหรือไม่ Grab ใช้โมเดลธุรกิจที่เกิดขึ้นในพื้นที่อื่นมาเริ่มทำในพื้นที่ที่ยังไม่มี แต่ว่าเพิ่มการออกแบบการบริการให้เหมาะกับลักษณะเฉพาะของแต่ละพื้นที่ ด้วยความเข้าใจลักษณะพิเศษของท้องที่ในเชิงลึก ซึ่งถือเป็นกุญแจสำคัญที่นักวิเคราะห์มองนะครับว่าทำให้ Grab เดินมาถึงจุดนี้ได้ นอกจากตัวเทคโนโลยี Grab เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของบริษัทสตาร์ทอัพที่เริ่มจากจุดเล็กๆ แต่เติบโตแล้วก็ได้เร่งขยายธุรกิจในตลาดต่างประเทศ จนก้าวขึ้นสู่การเป็นยูนิคอร์นระดับภูมิภาคและในระดับโลก คำถามก็คือ แล้วยูนิคอร์นตัวอื่นๆในอาเซียนรวมถึงของไทย จากนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนครับ